สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องบอยทำได้ลองทำดูนะครับวันนี้บอยจะมาทำเมนูนะครับ เขาเรียกว่าสก๊อตเอ็ดและบวกกับยำขนมจีนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแรกเลยเราไปทอดปลาทูครับ พอน้ำมันร้อนนะครับเอาเลยครับทอดปลา มีคำถามมาถามเพื่อนๆหนึ่งคำถามนะครับถามว่า หมูอะไรมุ่นได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยครับหมูย่อครับ เอาทำไมครับ หมูย่อ คือหม้อยูหม้อยูคือหม้อคุณหม้อคุณคือมุ่นคอ ครับเดี๋ยวเรามาทำยำขนมจีนนะครับบรรยากาศวันนี้อาจจะแตกต่างจากที่เคยเห็นไปสักนิดนะครับวันนี้เรามา เอาดอครับทำขนมจีนริมทะเลครับมาดูบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ นี่ครับอันดับแรกเดี๋ยวเราใส่หอมแดงก่อนนะครับ อาทิตย์ นี่ครับใส่หอมแดงก่อน แล้วก็ใส่เนี่ย น้ำปลาร้าครับ สักช่องช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เนี่ย ผมเพิ่มความหวานใช้น้ำผึ้งนะครับแค่ น้ำผึ้งประมาณช้อน ประมาณนี้ ตัดหวานนิดนึงครับ น้ำปลาเนาะ ช้อนหนึ่ง พอครับ ทำครั้งแรกนะเพื่อไอ้น้ำปลาร้ามันจะเข้มแล้วนะครับเดี๋ยวไปเติมมาถ้าไม่เข้ม เนี่ย พริกครับพริก เลือดีปลีสดนะครับใส่เข้าไป แล้วก็นี่ครับ ต้นหอมแล้วก็ผักชี แล้วก็เนี่ย เนื้อปลาทูเราแก้วแต่เนื้อครับ เอาแต่เนื้อล้วนๆครับใส่เข้าไป เนี่ยใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ อีกสักฟ้าครับ เนี่ยเพื่อนๆ อีกฟ้าหนึ่ง น้ำปลาอีกช้อนครับ กุ้งแห้งครับเพื่อนๆ นี่นะ ขนมจีนครับ นี่ครับ หมูยอหมูสับใส่เข้าไป บดเขืองครับผม บดเขืองเลยครับผม นี่ครับ บรรยากาศสุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆ ฟังเสียงคลื่น ดู เชฟบอยยำขนมจีนไปด้วยนะครับ เนี่ย เครื่องครบแล้วครับ นี่ครับเครื่องครบแล้ว เสิร์ฟได้เลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวแผ่นให้เพื่อนๆดูครับ นี่ครับ ยำขนมจีนเรานะครับกินคู่กับสก๊อตเอ็ดนี่ ฝรั่งเจอครับ อาหารไทยอีสานครับในบรรยากาศ ริมทะเลครับ บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆ นะฮะ เนี่ยให้เพื่อนๆดูบรรยากาศอีกทีครับ มันสุดยอดจริงๆเลยครับ เดี๋ยวแพนให้เพื่อนๆดูอีกที นี่ฮะ บรรยากาศเป็นพื้นบ้างครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูรอบๆครับ นี่ครับบรรยากาศก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมา ผมจะแพนให้ดูบรรยากาศครับนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรครับ อันนี้ชายหาดชลาทัศน์นะครับ จังหวัดสงขลาครับมาเที่ยวได้โอเค นะครับเดี๋ยวเราจะนะครับ ลาไปโดยภาพนี้สุดท้ายครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผมแล้วเจอกันอีกทีนะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ